ครับชิ้นแรกหรือเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือธงก่อนนะครับนี่ธงนะครับเป็นชิ้นสุดท้าย
一つ目は旗ですね。
นะครับ กับชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร ช้างสามารถเก็บได้ไหมเป็นกล้วยหอมๆแม่ น่าสงสัยนะว่าช้างจะเก็บให้ควานหรือเปล่า
二つ目はバナナです。
ครับเชือกต่อไปครับเป็นอุปกรณ์ที่3นะครับอะไรเอ่ยเป็นกระติกน้ำแก้วน้ำด้วยนะครับเป็นพระสีนะครับเป็นสี
三つ目はペットボトルですかね。
ชูฉา วางผิดนี่ครับท่าน เป็นแก้วน้ำนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็เป็น กล้วยบานาน่าอีกแล้วเนี่ยเอาแต่ของกินมาให้เรา
またバナナです。
There's just our thing. The first is flag, banana, plastic bottle, and also banana.
แล้วก็ชิ้นต่อไป เอานี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยไซบอกไซ ถ้าเป็นภาษากวยภาษากวยก็ว่ากลู นะกลู
サイって何ですかね、クラブは
ไว้สำหรับการจับปลาแล้วก็กระติกน้ำ
ที่จับปลา
ครับกระติกน้ำ นะครับแล้วก็ชิ้นแรก หรือเป็นชิ้นสุดท้ายดีเอาชิ้นแรกก็แล้วกันที่ช้างจะต้องเก็บนะครับเป็น ตะกร้า นะครับ
最後はカゴですね。
You see for the last one is basket.
โอเคนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะครับ ตอนนี้มาครบแล้วเนาะ นะครับ6เชือกด้วยกันครับท่านผู้ชมครับผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับน้องช้างเชือกแรกนะครับน้อง นพเก้า เอาปรบมือให้กับนพเก้าเลยครับ
สวัสดีครับนี่คือนพเก้านะคะ
นะครับ
รูที่หนึ่ง
ก็
รูที่หนึ่งนะคะค่ะ
ลูกที่หนึ่ง นะลูกที่หนึ่งนพเก้านะครับลูกที่สองน้องราชัน
สวัสดีครับปรบมือให้ราชันด้วยครับ
เชือกที่สามนะครับน้องทองแท่ง
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ทองแท่งด้วยครับ
เชือกที่สี่น้องวาริน
สวัสดีครับผมวารินนะครับ
เชือกที่ห้า เชือกที่ห้านะครับน้องสุพจน์
สวัสดีครับปรบมือให้น้องสุพจน์ตัวเล็กๆหน่อยครั
แล้วก็
บ
เชือกสุดท้ายลูกสุดท้ายนะครับน้องทองคำ
สวัสดีครับปรบมือให้ทองคำหน่อยนะครับ
ครับตอนนี
อ้อนสุดๆเลย้ค่ะ
นะครับผู้เข้าแข่งขันทั้ง6เชือกก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จุดสตาร์ท เตรียมฟังเสียงนกหวีดนะครับนักแสดงทั้ง6เชือกพร้อมแล้ว ไป
さあ、スタートしました。6頭のゾウさんが一斉に走り出しました。
อุปกรณ์ชิ้นแรกตะกร้าครับ ตะกร้า
ここですね。
เฮ้ย
拾って、
วารินจ๋าว่ายังไงลูกวารินครับตะกร้าลูกตะกร้า
ペットボトルを拾いました。
เชือกที่นำอยู่ตอนนี้ก็คือสุพจน์ไปก่อนเพื่อนแล้วนะครับสุพจน์ตามด้วยกล้วยครับกล้วย
次はバナナ
สุพจน์เก่งจังเลยส่งให้ก่อนได้ อะไรอะ
ワン
โอ้ย
One horse.
อุปกรณ์ต้องให้ครบนะครับ โอ้ยแล้วก็ตอนนี้ทองคำครับทองคำน้ำและชิ้น
โอ้ต้องทำนำเลยนะคะ
ลำสุดท้ายกล้วย
กล้วยกล้วย
โอ้
さあ、さあ。
เอาออกมา
ย
サン
โอ้ย ตอนนี้ต้อง เราไม่รู้นะครับว่าเชือกไหนเป็นฝ่ายชนะต้องดูอุปกรณ์ก่อนนะ
อ๋อต้องเก็บอุปกรณ์ได้ครบใช่ไหมคะ
ครบหรือไม่ครบนะ
ต้องเก็บอุปกรณ์ได้ครบถึงจะชนะใช่ไหมคะ
ครับต้องเก็บอุปกรณ์ให้ครบ
ค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เราแจ้งมาแล้วนะครับว่าเชือกที่ เก็บหมดได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือน้อง ไม่มีครับเสมอกัน
อ๋อเหรอคะ
โอ
เรียกว่า
้